หมกขี้เหล็กใส่กะทิใส่หมูสามชั้นจ้า อันนี้จะเป็นลูกทรายหลา มาจ้ะมาตัดใบตองจ้ะพี่น้องจ้าเอากล่องตั้งตั้งไว้ฝนกระตกพี่น้องจ้าทุ่มเทคักกับคลิปนี้ฝนตกเปียกฝนจ้ะพี่น้องจ้าฝนตกลิ้นปล่อยๆลิ้นเบิด อันนี้จะเป็นขี้เหล็กที่เอต้มไว้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้จะถ่ายให้เบิ่งตอนน้ำที่สามแล้วจ้ะ เอาขี้เหล็กมาใส่น้ำเด้อจ้าพี่น้องจ้าเอกจิคั่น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 เอาความขมมันออก ที่อยู่ในน้ำจ้ะคั่นไปเรื่อยๆเด้อจ้าจนเสร็จเลยจ้า นี่จ้าเอใส่ในกระชอนเนาะแล้วก็เทน้ำที่อยู่ในหม้อกับขี้เหล็กจ้ะใส่ไปให้เบิดจ้ะ คั่นคั่นบีบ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 จ้ะเทออกให้เบิดเลยจ้ะทั้งก้นทั้งหยังเนาะเอามาคั่นจ้ะพี่น้องจ้าคั่นให้เสร็จเลยจ้ะ พริกแห้ง กระเทียม ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด โขกโขกโขกจ้า พี่น้องจ้าตำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจ้าตำให้ละเอียดเด้อจ้าตำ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 ไปเรื่อยๆจ้า เรียบร้อยจ้า มาตักใส่ถ้วยเลยจ้าส่วนผสมเรียบร้อยแล้วจ้า หมูสามชั้นจ้าเฮามาหั่นหมูสามชั้นเลยจ้าพี่น้องจ้าบ่ต้องหั่นชิ้นใหญ่เด้อจ้าหั่นชิ้นพอดีจ้า บ่น้อยหลายบ่ใหญ่หลายเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่เป็นหมูสามชั้นมันก็จะมีเนื้อแทรกอยู่บ่หลายจ้าต้องใส่หมูสามชั้นเท่านั้นจ้าถึงจะแซ่บหั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจ้าจนเสร็จเด้อจ้า เรียบร้อยจ้าเอามาใส่จานไว้เลยจ้าเอาใส่ถ้วยไว้เลยจ้า ใส่พริกแกงที่ตำไว้ ใส่หมูสามชั้นจ้า ใส่กะทิลงไปจ้า พี่น้องจ้าบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้าพี่น้องจ้า พริกสด เกลือ ผงนัว น้ำตาล น้ำปลาร้าสูตรเข้มข้น ใส่ผักอีตู แล้วก็ขี้เหล็กที่เราต้มไว้ด้วยจ้าต้มไว้สามน้ำด้วยจ้าคั่นเอาน้ำออกเรียบร้อยแล้วจ้า มาจ้า มาคลุกเข้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจ้าใส่มือขยำขยำเลยเนาะ ขออภัยในถุงกอบแกบเด้อจ้า เติมน้ำกะทิลงไปอีกนิดนึงจ้าพี่น้องจ๋าเพิ่มความเข้มข้น มาถึงขั้นตอนห่อเลยจ้าพี่น้องจ้าตักใส่ใบตอง ใบตองเอจะห่อสองสองชั้นเด้อจ้าชั้นแรกจะเป็นใบตองยาวชั้นที่สองเอจะใส่เป็นใบตองน้อยเด้อจ้า ฉีกเป็นสองอันเด้อจ้าขออภัยในความใบตองแบบว่าใบตองมันบ่งามเนาะพี่น้องจ๋าห่อก็บ่งามจ้าเพราะใบตองมันบ่ใหญ่มันขอหลอแคแลเขาเอิ้นใบตองตายแล้งจ้าพี่น้องจ๋าช่วงว่างหันมันแล้งคักพี่น้องบัดตาที่นี่ฝนตกมันก็เลยแบบว่าค่อยๆปลงเนาะใบตองมันก็เริ่มมีมีแล้วจ้ะตอนแรกคือแบบจะจะตายแล้วจ้ะบัดทีนี้มันก็เอิ้นใบตองตายแล้งอะเนาะ ใบมันก็เลยบ่ทันได้ใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋าก็เลยได้ใบแบบนี้จ้ะตะปุตะปิจั่งซี้อะจ้ะค่อยๆห่อไปเด้อจ้ะห่อบ่งามปานใดจ้ะแต่ว่ารสชาติแซ่บเด้อจ้ะเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดได้จ้ะ ห่อให้เสร็จเด้อจ้าแล้วเราก็เอาไปนึ่งเนาะให้เสร็จเรียบร้อยก่อนจ้ะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า คีบทีละหมกเนาะใส่ในถาดจ้ะพี่น้องจ้าค่อยๆคีบทีละหมกวางลงจ้า สิได้อยู่ประมาณหกหมกจ้าหอมห่วยๆ มาจ้าเอจะแกะให้เบิ่งจ้าว่ามันเป็นตาแซ่บปานใดว้าวน่ากินจ้าพี่น้องจ้าหมูสามชั้นแบบว่าเน้นๆหอมห่วยๆเอาข้าวเหนียวคุยจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บเป็นตาแซ่บบ่จ้าจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันเด้อจ้า